เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นคนไทยยังไงก็ต้องช่วยกันดูแล
หนุ่มสองคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีๆจู่ๆตาคนซ้อนก็เกิดสงสัยอะไรบางอย่าง
ข้าว่าเนี่ยมันมีนะเนี่ย มีอะไรวะ มีหนวดไง ไม่มีพนันกันไหม
เอาเข้าไปพนันขันต่อกันอีก อีกฝ่ายกลัวแพ้พนันเลยสัญญกรรมหนวดให้ป้ายซะงั้น
นี่
ไอ้เปงไอ้ต่อย นี่ทำลายป้ายหาเสียงเนี่ยผิดกฎหมายจำไว้เลยนะ ใครก็ตามนะที่ทำลายป้ายหาเสียง หรือส่อแววทุจริตเลือกตั้งนะ เราแจ้งสายด่วนเลือกตั้งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเข้าใจไหม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ
ใช่สายด่วนเลือกตั้ง
ได้ได้เฮ้ย เป่งเราไปกันเถอะ
แหมไม่ต้องตลกไปกันเถอะไปโรงพักสิครับ
ทั้งทำลายป้ายหาเสียงทั้งเล่นการพนันสองหนุ่มนี่คงได้ไปช่วยดูแลที่โรงพักยาวละครับ
อย่าลืมนะครับเห็นเรื่องไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการเลือกตั้งโทรหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่อย่าไปโทรสั่งพิซซ่านะครับเขาไม่มี
กกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม